เมื่อกี้ไปห้องการอันนันมาละไปห้องการเฮ็ดบัตรมาแล้วก็คือต้องเฮ็ดก่อนเดือนอันนี้สติกมาแบบบังคับเขาแดนไอหนึงสี่เดือนเมื่อก่อนสติกมีเวลาอีกสี่เดือนแต่เอโชงดีแคบินเราได้ทางเจ้าสชคดีอากันโอ้ยฟอสน้อยหนึ่งบังเข้แคบินมัหน้าไปนั่งถ้าสติกอายทั้งปดตัวสิบมเข้าไปไหนอายผมบามากับเราแล้วเป็นเจ้าสีแหละแต่โบเป็นยัง ก็เลยเออบบเห็นหน้าตัวเองตอนอยู่ไหนว่าหูสึกว่าสีอายหน้าราแหละว่าติบออกมาก็คือสติกอ่าท่าคนที่อันน,นั้นเมสสติกเป็นเควินไปนั่งท่านั่งท่าคนที่อันเล่าอันคนที่เล่าเฮ็ดอันท่าสาติกคนที่เราเทคแคร์เอกาสารสติกเดือนทับอิฐเดือนที่แล้วมา,เ,าเราะโชคดีเจอะแ,แท้คนอื่นเอินกับไปบบสีท่าคนน,นั้นเอาสะะิจ่ะเพิ่งเห็นยางออกมา โอเคกะดิอ okay, so bon ันแหละเพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้มันสิบ่ได้ง่ายๆถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็สิได้อีกปีอีกใจมองหน้ามงไปหาลูกนไปซกกินกาแฟซที่ะอดใจพ่อถ้าได้10ปีแล้วก็สิหายใจได้สินะ ยูพีเราคือที่หลายคนทุกคนที่อยู่ฝรั่งเศสน่าจะหมดเรื่องเอกสารอี่ยังมันเล็กยังก็ใช้เวลาสิมันก็เลยยุ่งยากเอาเห็ดเบียดนะสมมน่ะจะติดแต่เห็ดเบียดงานประจำเราก็เลยมาสบายอปจะไปใจว่าวมาแต่น้องไปใส่ไปมาจุก้าเออ มือหน้าตรงเอาของควันของเราของควันขอบใจเราของวัมีอยง อีเมลเราเห็นใบอีเมลดิงดีใจดีที่้คนแบบนีผมจะใส่ี่ปักวันครับคุณอินเทลเลจเกน and ปัสดุหุ่นเซนิโอค d e s p e c i l l y ปักวันครับปักวานอินฟอนหัวหน้าเด็กอินฟอนนกน้องเลยเขามักับบ้ open open l Une Merci. Attends, Merci Je te raconte étape par étape parce que c'était vraiment trop drôle quand même. Alors, déjà, on arrive devant la tic, elle m'a dit, mais on n'a pas rendez-vous, rien, la grille elle va être fermée. On arrive, la grille, elle était en train de se refermer. Je dis, tiens, mais on attend de passer. Hop, on se profile. Quoi, ça fait que l'eau, mais il y a un peu de problème. Euh, ah, c'est je t'attends je, ah, je, je Je vois la tête de connard que je, que je vois d'habitude à l'accueil. Je m'assois directement sur le banc d'attente. Euh, non, En plus, c'est un con et en plus, il est hautain. Tu sais. J'ai dû, dû encore une fois... C'est marrant qu'il se souvienne pas. Il a quand un petit cerveau, ce mec-là. Et euh, du coup, à un moment donné, bah, il me voyait attendre avec un hein, ça attend, il me dit Excusez-moi monsieur Oui, pourquoi Il me dit, ben bah, vous, c'est pour ah, bah, pourquoi Il dit Moi j'attends, il dit moi il faut passer par l'accueil, hein, monsieur il y a des règles, ça y est comme ça. Comment voulez-vous que je fasse quelque chose pour vous si, euh, euh, si, si vous ne si passez pas par l'accueil Je dis mais attendez, j'attends rien de vous moi. J'attends que quelqu'un passe. J'ai rien à vous demander, donc pourquoi je n'irai pas passer me voir Ah bon mais euh, Ah non mais ça ça marche pas comme ça, je vais dire que ça marche comme ça, j'attends de v o i l q n e r e m n e e e t p e r s o n euh c i e s e กับรถนห้าับรถกับปิดันจันโอ้ยโศกอีหยังเป็นหยังมือนมาอีทําลูกสาวบัดนี้ตอนนี้11:00นแล้วเด้อเพราะสติกสิเริ่มละสิเริ่มเฮียนขับรถลเพราะว่า ยักเริ่มละว่ะสัส้นๆบุยยักเสียเวลาหลายม,มันเขเริ่มไหวก็แหงดีสิเนาะพร้อมละพร้อมน้อยนึงละพร้อมน้อยนึงละไปเหียนกับอันพวัวส้อนทั้งอันซ้ำมือเพราะว่าอันมืออาทิตย์ละอาทิตย์ละชั่วโมงอาทิตย์ละชั่วโมงหรือว่าสามสิบนาทีาทสิบห้านี่เห็นเออแต่ว่ารู้สึกว่าโอเคยักไปเหียนกับครูก,ก็สิโอเคอเนาะโอเคแต่ว่ามันปิด่ยนอยู่ข้างลั้น bịt bịt bàn chân oi tỏi ờ mưa ươn tầm ươn bớt cả bớt hay biểu nữa bây giờ mà mày phải hâm lúc xáo cú cú ơ lơ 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 xa bá bố cô lo hay Katisha, Bubu, uh. Hai, puh, uh. <coughs>

ก็ซะบไหมเสบายดีมามือกี้กติชามาเห็ดโกโก้บอนุ้าดูกติชาเห็ดโกโก้บอนกับมามังเจ้าโกโก้บอนน่จ้าเนเน่โกโก้บอนจ้าเค้แปรเหนียว้อใหญ่สีสีใส่อาหารสีหวานาสีโกโก้

เนาะเห็นน้าบ่เห็นห่อตัดหวยล่ะก็อย่าเห็นแต่เบิ่งแต่ลูกสาวพ่ะําซเบิ่งแป้งข้าวเหนียวเเป็นบ่แป้งข้าวเหนียวปิีร็จเเกลดโกโก้เลดโกโก้เฮ็ดมื้อนั้นก็มืดแล้วกินบ่่อยไวมดแล้วะ ถ้าจะยักขันจะไปกันสะน <Hey. S 1> จะบนกับป,บปะมาจ๋สวนสวนดอกลูกยงเหีนนยนห้เียนติมกักอกแต่ว,ว่าจะติดบมักให้คมาวุ่นวายเวนอาหแต่บางเทืๆๆ่อบางเทื่อซื้อก็จำเป็นยักษ์สวนลูทุนนะความเป็นแม่สูง <c oughs> แล้วก็จับเนี่ยมามาเพ็ดเบิ่งอีแม่เบิ่งเอากุออกินนี่ลยเลยเด้กุกุเด้กุกะตุยฝากความวุ่นวายเออแนลูกสาวเฮ็ดหยังก็ยังเฮ็ดนําทุกอย่างก็ดีลูกเขาจอยากเียนเนาะแต่ว่าเฮาเสียเซนน่ะต้องบอกตัวเองใจเย็นตลอดนะ อย่กกวนจับแล้วใส่ป้ากปต่ปัญหาก,ก็คือลูกสาวาเวลาเวาเววาโน่สิหรือโบฟังโบฟังความมาซะเพราะว่าบบยานแม่ม,มักเล้มากว่าลทถามโกโกบอลโกโกบอลตลอดแล้วโอเคเห็นเอาคอนกินซะกนกวนญฮันแลทุกคนมือนีแล้วเซาติกไปทามันไปทามันบัตรอันนั้นต่อบัตรเพราะว่าบัตรจติก,กําลังสิมดอ,อย่างอีกสี่เดือนสิมด สี่เดือนปกติเขาจะบ้องให้ไปอันเฮ็ดก่อนละ่ะอ่าวัยสุดสี่เดือนสี่ปศาสุดสองเดือนสี่ป่ะเขาจะเขาติกขเลยโอเคไปเห็ดไปซะพอช่วงนี้สติกพักเบียกเนี่ยหยุดเบียกพักพ่อนะก็เลยใส่เวลามันเป็นประโยชน์ก็เลยไปถามก็คือสิทถาอากาศสิบปีแต่โชคดีมือเสานี่ไปเจอตลกคือที่สติว่าให้ฟังอยู่ในคลิปมาแหละไปถามเจ็บอันไปถามไปอันอ่าเกยละ่ะคนตัวหาาน้าแผนกตัวหน้าเขาเอินเควินไป บอกเขาพยอยากคุยกับเจ้าควินวเรือเ่าเสียดายเขาพยายามคุยกับเจ้าค่อยค่อยมานั่งท่าคนนึงแล้วคนนั้นแล้วบอกเอา้าเจ้าบุ๊มีนัดเจ้าเข้ามาได้จังไดควินหร่าค่อยเข้ามาคนเยอะย่างเข้ามาเออคนไปน็นเด็ตอนหับกังงงว่าเฟอร์เอกจูนเข้าไปเออแล้วเราก็ถามอา่าเจ้ามีย่งางค่อยผ่าพนักง,งานต้นหับถามมาแน่ใจบอกว่าเจ้าบุ๊มีิยังไงค่อยช่วย เว็นว่าบ่ามีแต่เขาเ่อยากบอกกับเจา้าเพราะว่าทุกคนเห็นว่เนี่ยเป็นคนงงหมดแต่ค่อยถ้าคนสลัดคนหนึ่งที่อันเคยเห็นมันเห็นท่าเมียค่อยละบัตรอันบัตรที่แลอวมาหาสินะเ,ออเคยที่อันเทแคนเอกส์ซันเมียทุกคนน่ารักคือมีสามคนคนนึงคนแกได้เป็นอยู่กันในตอนน,นับคนนึงอะอีกสองคนนั้น เป็นหนักเหียนจริงนะคีวินว่าสติกอายถ้าอายว่าทุกคนสติกน้ำเออนานน่าจะทอดสีป่ปะ่ะวะปกติเหาไปห้องกันนั้นห้องกันนี้สิทุกคนโบสิบโบเคยกาสิบโบกาเบาขานาดนนานไปคีวินเราเบาตรงตุงเลยเราว่าว่าโอ้ยพรอันคนเหตุแบบอยู่นี่แล้วเป็นคนโบองหยางเพราะยังนา้นข่อยากคนกับเอ่อข่อยากลมกับคนที่อันสลัดสิเราเบาไม่ลเลยแปลเป็นภาษาลาวก็คือแบบข่อยากอันลมกับคนที่สลัด <laughs> เมืองสติเอ้ยนปัจจุบันะรลราก็โอเคกับคนนั้นออกมากับจบโดยการลมกันแบบหัวแบบตลก,กโอเคก็ดีแด้หนึ่งเพราะว่าสติยานเพราะว่าสติก,ตกอันเป็นตั้งประเทศทุกคนหอเาอย่างกับสติเป็นย,ยานบอกเคนพยายามเจ้าอันค่อยเป็นคนต่างประเทศแล้วค่อยยันเขาสีเห็ดแล้วค่อยเป็นแบกหลิสอันนี้สติยันเขาเจ้าสีกวนเกี่ยวกับเอกาสารสติการพยัยามบอกเควินพยายามบอเปิดปากคไลน์ขีนว่าเออเควินนะโอ้ยมันต้องเป็นแบบนี้นะเขาจะบริสุทธิ์ใจดอกนะอืม มันต้องเปิดปากแาะว่าเขาเป็นคนฝรั่งเศสคือกันเนี่ยถ่าวานันถ้าว่าเห่าสิเปิดปากสิกัเห่าพราะหคือกันเอ้ยอุตส่าห์าเห่าเป็นคนต่้งประเทศน่ไปสิชากรเปิดปากอยู่ประเทศเขาแต่แบบนี้แล้วสติกซกดีที่มีผัวเล้อเห็นยังกับผัวซวยแบบมีหลายคนบอกสติกว่ามีหลายคอมเมนต์ว่าเป็นยังโบเฮียนเหตเองเหียนเหดเองโอ้ยทุกคนมีคนช่วยก็ดีกว่าเหตเองอะไรเด้อคนเอ้ยเพราะว่าสติกซกดีที่มีผัวดีผัวซวยทุกอย่าง สิติก sí, okay, ับสีเห็นสิติกับเห็นอยู่ทุกคนกับเห็นปุ๊แม่เนาะสมมุติเรามื่อใดเมือนึงเอากุญแวสติตมีเวียกไปเวียกอันสติกสีเห็ดอันนี้เองสติกับสีเห็ดได้ทุกคนแต่ว่าณเวลานี้พวกสติตยักสวยสติกับ้าเราติดเหลือเรา่างเห็ดคนเดียวกับมีคนช่วยโอสติกเลือกอันมีคนช่วยดีกว่าทุกคนก็เดี๋ยวมันสบายบุ๊มีผ้าเท่าที่ที่ที่ยักเห็ดคนเดียวแหละทุกอย่างทุกคนบอก สติ๊กเสือว่าผู้หญิงเราก็มีไรที่ยักเห็ดคนเดียวทุกอย่างนอกจากบ่มีทางเลือแต่แท้เนาะอันแหละแต่ว่าสติ๊กโชคดีว่าสันสาโชคดีที่มีผัวดีผัวส่วยเออผัวสติ๊กเข้าใจว่าเรามีเมียเป็นต่างประเทศเราต้องเออต้องช่วยเอ้าวอยละแก่ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายโชคดีเด้อเห็นบ่ขนมก็จะเป็นประมาณนี้